ทางเดินแบบนี้ฮะ โดยรอบเลยนะครับรอบ รอบเกาะนี้ฮะโอ้ยสวยงามมากครับ ก็เดี๋ยวดูวิวแล้วกันนะครับ เนี่ย จะเป็นวิวภูเขาหินแล้วก็ต้นไม้เขียวขจีนะครับ นี่จะมีทางเดินขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอ้ตรงนี้คล้ายๆจะเป็นอุโมงค์โอ้ สวยสวยสวยตรงนี้สวยครับ โอ้มาครั้งแรกเลยนะตรงนี้ครับ โอ้ทำทางเดินไว้รอบเกาะเลยนะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเซลฟี่ทางนี้กันนะครับ ว้าวนะครับมีที่นั่งด้วย มีที่นั่งด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่เพื่อนๆครับนี่ที่นั่งนะ ตรงนี้มายืนเซลฟี่เก๊กหล่อหน่อยนะครับตรงนี้ฮะ โอ้สุดยอด ถ้าเกิดแบบ แดดไม่แรงนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับน่ามานั่งนะฮะ นี่ครับ แต่ช่วงนี้แดดแรงไปนิดนึงนะครับ ทางโน้นมีอะไรบ้างแทน ก็เป็นการสำรวจเกาะนะครับครั้งแรกนะฮะ เดี๋ยว ถ้าเกิดมีคนชอบนะฮะเดี๋ยวเอาจะไปลงใน Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับถ้าใครสนใจก็ SunitJo จะมาเที่ยวได้นะครับตรงนี้นะฮะ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาตินะครับชีวิตสัตว์ทะเล นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้กินอาหารทะเลแบบสดๆนะฮะอยู่ในกระชังด้วยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะ ทางนู้นก็จะมีชาวบ้านไปอาศัยอยู่นะฮะก็คือไปหา อ่ามันก็ไปดักปูดักปลาแล้วก็ไปพักตรงนั้นนะฮะแล้วก็ค่อยขนถ่ายอีกทีนึงนะครับ นี่คือทางเดินนะฮะ เขาทำไว้ดีมากครับทำเป็นทางอ่าคอนกรีตนะฮะไว้ให้คนเดินนะครับ อันนี้SunitJoเดินด้วยเท้าเปล่าเลยนะฮะนี่ครับ ก็ มันไม่รกนะฮะ โอ้โห ลมเย็นนะครับ วนกลับมาได้ตรงนี้นะครับนี่ครับที่กระชังอยู่ด้านนู้นนะ เดินวนได้เลยนะครับวนรอบ ได้ยินเสียงนกเสียง เรือนะครับเป็นธรรมชาติดีมากครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มนะฮะคล้ายๆซุ้มต้นไม้นะครับ เดินลอดมาเลย โอ้มีนักท่องเที่ยวมาหลายกลุ่มนะฮะ อ่าในสุดเราก็เดินมาถึง วกกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินต่ออีกนู้นอีกนิดนึงครับอันนี้ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศก่อนนะครับ สำหรับ เกาะเวียงแห่งนี้นะครับเนี่ยเป็น ที่เขาให้พื้นที่ให้เยี่ยมชมนะด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นกระชังเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะฮะ สักครู่นะครับเพื่อนๆได้ดูปลาช่อน ทะเลนะครับตัวใหญ่มากนะครับที่เลยครับเดินมาตรงนี้จะเป็น เอ่อ ที่นั่งเล่นนะ นั่ง ชิวๆตรงนี้ดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆได้อิจฉาเล่นๆนะฮะ <laughs> นะครับ อ่ะ เออประเทศไทย หมายถึงได้สวยงามอย่างนี้ประเทศไทยครับ โอ้อยู่บนยอดเขาเลยนะเนี่ย ครับเพื่อนๆ เมืองไทยก็น่าเที่ยวนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็หลังจากที่เราไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็มาเที่ยวเมืองไทยได้นะครับ หลายที่นะครับที่เรายังไม่เคยไปนะฮะยังต้องการอ่าที่จะค้นหาอีกเยอะครับสิ่งที่เราต้องการค้นหานะครับมีเยอะครับ ก็ ไปเที่ยวตรงที่อ่าคนไม่เคยไปอ่ะก็ดีนะครับคือถ้าแหล่งท่องเที่ยวที่คนไปเยอะแล้วเนี่ย SunitJo ว่ามันจะ ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ครับ นี่ครับออกมาสู่อ่าอากาศ บริสุทธิ์นะฮะไอทะเลนะครับแล้วก็จะมีเสียงนกเสียงกานะครับแล้วก็ จะมีอ่า ลมโชยเย็นสบายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอาหารทะเลสดๆให้ทานนะครับ เกาะ เวียงเกาะพระ เกาะเอ่อเกาะเวียงเกาะพระ เอ่อเกาะอะไรอีกอะเกาะยอหรือเปล่า นะครับลืมแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็อยู่ที่อ่า ปะทิวนี่เองนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งครับ อ่า ยอดเลยธรรมชาติ โอ้ นี่เดินไปได้อีกหน่อยนึงไม่รู้ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อย ที่นั่งเล่นนะครับตรงนี้นะครับ เก็บภาพนิดนึงนะเก็บภาพหน่อย สวยงามมาก ก็ต้องขอบคุณนะครับคนที่ทำโครงการนี้นะครับให้พวกเราได้มีแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ให้พวกเราได้ จุดท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับได้ชมกันนะครับ ไปน่าจะมีคนรู้จักเยอะนะครับ ก็ ได้มาเที่ยวกัน ชอบมากเลยครับเสียงนกนี่ฮะ นกอะไรไม่รู้ เต็มเลย จะเป็นเรือนะฮะ เห็นไหมครับเรือด้านนู้น เที่ยวกันเที่ยวกัน ก็มีเพลงด้วย วันที่สิบเจ็ด เจ็ด เดือนสิบเอ็ด ปีสิบปีอ่า สองห้าหนึ่งสองนะครับ เรือมาครับ
ตอนนี้ด้านนี้นะ
ก็ที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับกับบรรยากาศ งดงามนะครับที่ เกาะเวียงนะครับเกาะพระ เกาะเปรียบนะครับ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อนๆ